สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูแนตตี้วิชาคณิตศาสตร์ป .ห้า กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะมีใบกิจกรรมทั้งหมด สี่ ใบด้วยกัน เป็นคลิปเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะ นักเรียนทำใบกิจกรรมแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับใบกิจกรรมกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
ใบกิจกรรมที่หนึ่งของเราเป็นใบกิจกรรมมาสร้างสี่เหลี่ยมกันเถอะ สถานการณ์ปัญหาก็คือครูมีช่องว่างดังนี้ ดูช่องว่างของเรานะคะ คำสั่งให้นักเรียนลากเส้นสี่เส้นลงบนกระดาษที่กำหนดให้เพื่อสร้างรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะลากไปในแนวไหนก็ได้นะ แต่ว่าให้ได้สี่เส้นและ ได้รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ อ่าลองลากดูนะ ใบกิจกรรมที่สองเป็นใบกิจกรรมสี่เหลี่ยมอะไรนะ สถานการณ์ปัญหา นักเรียนจะมีวิธีสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างไร คำสั่งที่หนึ่งครูให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมคางหมูโดยใช้เส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน เอาครูมีเส้นตรงที่ขนานกันมาให้แล้ว ให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูออกมาให้ได้นะคะ ใน คำสั่งที่หนึ่งนะ คำสั่งที่สองให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานลงบนกระดาษกราฟดังนี้ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง นักเรียนลองวาดลงไปในกระดาษกราฟที่ครูให้มานะคะ ใบกิจกรรมที่สาม ใบกิจกรรมสี่เหลี่ยมอะไรนะอ่าเหมือนใบกิจกรรมเมื่อกี้เลยใช่ไหม เรามาดูสถานการณ์ปัญหา สถานการณ์ปัญหาเรามาสังเกตรูปสี่เหลี่ยมรอบตัวกันเถอะอ่าในบ้านของพวกเราหรือว่ารอบๆตัวพวกเราเนี่ยมีรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างอ่าเรามาดูคำสั่งกัน คำสั่งให้นักเรียนสังเกตสิ่งของต่างๆที่มีรูปร่างคล้ายรูปสี่เหลี่ยมคางหมูแล้ววาดสิ่งนั้นออกมาอ่านักเรียนลองมองไปรอบๆตัวดูซิว่ามีอ่าสิ่งของอันไหนที่มีรูปคล้ายสี่เหลี่ยมคางหมูบ้าง นักเรียนลองวาดลงมานะคะ ต่อมาคำสั่งที่สองให้นักเรียนสังเกตสิ่งของต่างๆที่มีรูปร่าง คล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมขนานแล้ววาดสิ่งนั้นออกมาอ่าเหมือนกันเลยใช่ไหมคำสั่งที่หนึ่งกับคำสั่งที่สองคำสั่งที่หนึ่งคืออะไรครูให้มองรูปที่คล้ายรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมแล้วคำสั่งที่สองล่ะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมถ้าเรา มองเห็นอะไรเราก็วาดออกมาเลยก็ได้นะเราจะวาดสิ่งของกี่กี่อย่างก็ได้ให้เราวาดลงมาเลย เท่าที่เรามองเห็นนะคะ อ่า ใบกิจกรรมสุดท้าย ใบกิจกรรมสี่เหลี่ยมด้านขนาน สถานการณ์ปัญหาให้นักเรียนตรวจสอบลักษณะรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานต่อไปนี้ ครูมีรูปตัวอย่างรูปสี่เหลี่ยมมาให้ดูนะ คำสั่งที่หนึ่ง ให้นักเรียนตรวจสอบความยาวด้านตรงข้าม อ่า เราลองดูซิความยาวด้านตรงข้ามมี ลักษณะเป็นยังไง เขียนอธิบายลงมาเลยนะ คำสั่งที่สอง ให้นักเรียนตรวจสอบมุมที่อยู่ตรงข้ามและอธิบายว่าเป็นอย่างไร มุมตรงข้ามกันมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราลองดูซิว่ามีมุมไหนตรงข้ามกันบ้าง แล้วเขียนอธิบายมานะคะ คำสั่งที่สาม ให้นักเรียนหาผลรวมของมุมภายในรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีกี่องศา อ่า มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมมันมีทั้งหมดกี่มุมนะ เราลองวัดมุมและ เอามารวมกัน แล้วเขียนดูนะคะว่ามุมภายในรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมี กี่องศา นักเรียนเรามาดูเกร็ดความรู้กันดีกว่า เกร็ดความรู้ของครูวันนี้จะมีเรื่องรูปสี่เหลี่ยมคางหมูและรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อ่า อันแรกรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมใดๆที่มีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่ แสดงว่าด้านไหนบ้างนะด้านขนานกัน อ่า ด้านนี้ใช่ไหม กับด้านนี้ใช่ไหม หนึ่งคู่ เขาจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมู ต่อมารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมใดๆที่มีด้านขนานกันสองคู่ จะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แสดงว่ามีด้านไหนบ้างนะ อ่า ดูไปพร้อมกันเลย มีด้านนี้ใช่ไหม หนึ่งคู่ และด้านไหนอีก ด้านนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคะ แสดงว่ามี มีสองคู่หรือยัง อ่า มีสองคู่แล้วนะคะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหม และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเขาบอกว่าด้านตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากันนะ นักเรียนดูซิว่ามันมีความยาวเท่ากันจริงหรือเปล่า และมุมตรงข้ามกัน จะมีขนาดเท่ากัน นักเรียนดูซิว่ามุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมีขนาดเท่ากันจริงไหมนะ อ่า ลองสังเกตดูและกลับไปย้อนดูใบกิจกรรมของเรานะคะว่านักเรียนทำใบกิจกรรมแล้วเป็นไปตามที่เขาพูดหรือเปล่า ถ้าทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชื่อเล่น นำมาส่งให้ครูด้วยนะ